วันนี้ฉันจะทำข้าวผัดสับปะรด อันดับแรกในการทำข้าวผัดสับปะรดเนี่ยเราก็ต้องหั่นสับปะรดซึ่งเราไม่เคยทำ
พี่มี่ระวังนะ
ปักลงไปก่อน
ภรรยาเก่งมากภรรยาเก่งจังเลยลูกเมียเก่งทุกอย่างเลยอะด่าก็เก่ง
เข้าเนื้อปะ เอียงสุดๆแต่ได้อยู่ได้อยู่
คุณเข้าใจผิดว่ามันเอียงเราตั้งใจวันนี้เราถ่ายทำทางนี้เวลาคุณใส่ข้าวมันจะอย่างนี้
อ๋อ ตายแล้วหั่นสับปะรดเพื่อมุมกล้อง อย่าให้มันทะลุนะเดี๋ยวข้าวมัน
โอ้ย ระวังมือระวังกดดันไหมเวลามีคนแบบ
โอ้ยอยากได้แครอทแครอทแครอท
แขนรถ คนใต้เอ้ากิวลูกขึงแขนรถ
เอมิกาเข้าครัว
เอมิกาเข้าครัว วันนี้เราแมทชิ่งกันนะลูกสวยจังเลยลูก
อย่าเดี๋ยวผ้าหลุด
ปกติผ้าจะหลุดต้อง
ต้องเงินมา
แล้วผ้าถึงจะหลุดโดยปกติแล้วอยู่จะแบบแต่งมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้แต่ทำไมวันนี้พิเศษยังไง
คือวันนี้ฉันอยากจะอนุรักษ์แบบอนุรักษ์ไทยบ้าง
แต่ทำอาหารฝรั่งมาเนี่ย
ไม่ฝรั่งค่ะวันนี้ฉันจะทำข้าวผัดสับปะรด
โถข้าวผัดสับปะรดทุกคนก็เคยกินหมดแล้วก็ธรรมดาเปล่า
ฉันอะพูดจริงนะฉันไม่เคยกินแล้วถ้าเธอจะกินข้าวผัดสับปะรดอะเธอต้องไปกินตามแบบโรงแรมหรือภัตตาคารร้านอาหารเธอจะมานั่งแบบ homemade อย่างงี้ไม่มีนะ
แล้วยังไงพิเศษยังไงวันนี้มันพิเศษแบบไหน
ฉันจะใช้วัตถุดิบที่มาจากพื้นเมือง
ในพื้นที่ของเขาเหรอ
ใช่แล้วคือเขาก็จะมีสัญลักษณ์ที่รองรับจาก GI ซึ่ง GI คืออะไรรู้ไหม Geographical Indication
นี่เป็นการบ่งชี้ตามภูมิศาสตร์เขาเรียกว่าอะไรคือคุณจะได้สัญลักษณ์ GI นี้นะคือเขาต้องมีการตรวจสอบมาแล้วว่าในจังหวัดนี้ตำบลนี้เหมาะสมแก่การปลูกสับปะรดแบบนี้หรือว่าที่ใต้ปลูกยางหรือปลูกสวนปาล์มทุเรียนต้องจันทบุรีอะไรประมาณนี้ถึงจะได้ GI นะครับงั้นแปลว่าวันนี้วัตถุดิบของเราเราไม่ได้ซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะ
อ่ะ ใช่ฉันมาจากแบบว่าจากท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างกุ้งเงี้ยเห็นปะมันก็ไม่ใช่แบบกุ้งเล็กๆอันนี้ก็จะเป็นแบบกุ้งก้ามกรามอะไรอย่างเงี้ย
จากราชบุรีแต่ก่อนไปกุ้งเอานี้ก่อน
ทำไมเธอชอบเหรอวันนี้
เอาเสื้อก่อนไง อันนี้เขาเรียกว่าผ้าอะไร
ผ้าหม้อห้อมแพร่จากจังหวัดแพร่เขาก็จะใช้แบบการมัดย้อมตามธรรมชาติแล้วมันก็จะมีแบบใบห้อมต้นห้อมอย่างเงี้ยแล้วสีเขาก็จะแบบเป็นธรรมชาติแบบสมมติว่าเราจะเอาไปจุ่มแล้วก็แบบมัดย้อมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นปะ
อันนี้ธรรมชาติเลยนะ
มันก็จะมีทั้งตั้งแต่สีฟ้าไล่ไปจนถึงสีน้ำเงินอย่างเงี้ย
ผ้ามัดย้อมรู้ไหมเป็นยังไงคือเอาผ้ามามัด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 ม้วนม้วนม้วนแล้วก็จะมีเป็นยางเป็นอะไรอย่างเงี้ยมาเสร็จปุ๊บทำลายอ่ะแล้วก็เอาไปจุ่มแล้วเอาขึ้นมาแล้วแกะ
ไม่ หรือแบบมันก็จะมีพิมพ์ลายก็มีอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบดอกไม้แล้วอันเนี้ยเป็นผ้าใช่ป่ะฉันก็เอามาประยุกต์แต่ว่าอันเนี้ยคือเราก็มา
มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย สวยจังเลยลูก
adapt อะไรเงี้ยอย่างผ้าอันเนี้ยเห็นป่ะมันก็จะมีแบบหลายลายมากแล้วมีว่านะคือรู้สึกว่าเราแบบจะต้องไปทะเลหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมผ้าเนี้ยแต่อันเนี้ยก็คือฉันก็เอามาทำเป็นเสื้อได้นิ่มมากสบายมาก
สวย นี่แล้วไม่ใช่แค่คุณอย่างเดียวที่คุณมีนะ
ทำไมคะ
กาแฟที่ผมดื่มอยู่เนี่ย
กาแฟ
อันเนี้ยเขาเรียกว่ากาแฟอะไรรู้ไหม
ไม่หอมอ่ะ
หอม เต็มข้ออ่ะ อันเนี้ยเป็นกาแฟที่มาจากตำบลเทพเสด็จชื่อว่ากาแฟเทพเสด็จเท่ไหม
หอมนะหอม
หอมเหมือนกลิ่นดอกไม้ป่าคือมันจะมีความละมุนความหอมมากแล้วกาแฟอันเนี้ยเป็นกาแฟดริปสดมากหอมไหม อ่ะโอเคคือเพราะฉะนั้นกำลังจะสรุปว่าวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้เป็นวัตถุดิบจากภูมิศาสตร์เลยที่ได้มีเครื่องหมาย
ค่ะ
GI ทั้งหมดงั้นวันนี้ความอร่อยมันจะ
ค่ะ
evaluate เพิ่มมูลค่าเพิ่มรสชาติ
เธอชอบใช้คำนี้เนาะ
evaluate ขึ้นมา
อันดับแรกเราก็ต้องมีสับปะรดค่ะ อันนี้เขาจะปลูกในพื้นที่ตำบลห้วยมุ่นแล้วก็ตำบลบ้านไผ่อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์อันนี้เนี่ยคือเขาจะแบบหวาน
เนี่ย ช่ำ
แล้วก็แบบเนยน้ำมันจะฉ่ำพอมาทำข้าวผัดแล้วมันก็จะแบบหวานๆแบบถ้าไม่ต้องปรุงแบบน้ำตาลเงี้ยมันมีอย่างนี้ได้เลย
ถูกต้อง สับปะรดที่ควรเอามาใช้ในการทำข้าวผัดสับปะรดเนี่ยมันควรจะเป็นสับปะรดที่มันหวานฉ่ำๆไม่ใช่กินเข้าไปกัดแล้วมันจะระคายลิ้นอันนี้ไม่เหมาะมันควรจะต้องกินอร่อยเดี๋ยวจะให้พี่มี่ลองดู
กระเทียมก็จะมาจากศรีสะเกษกระเทียมคือเราก็เป็นคนชอบกินกระเทียมเนาะมันหอมมากลิ่นมันแบบหอมฉุนคือแบบแน่นอนคือแบบมันมีกระเทียมแล้วมันต้องอร่อยอ่ะ
ฉุนดีอะ แล้วคือมันเผ็ดอะมันมีความ รสมันมีความรสจัดจ้านอ่ะข้อดีของกระเทียมศรีสะเกษนี่คือเก็บได้นานหัวไม่ฝ่อด้วยนะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของกระเทียมศรีสะเกษปลูกในพื้นที่อำเภอเมืองศรีสะเกษอำเภอยางชุมน้อยอำเภอกันทรารมอำเภออุทุมพรพิสัยอำเภอวังหินและอำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษครับ
แล้วมันขาวใสแบบสวยอ่ะ
ใช่อันนี้เก็บได้นานกว่าของผมอีกของไอ้แป๊บเดียวฝ่อแล้วนะ ไม่ต่อล้อต่อเถียงเพราะต่อหน้าคนอื่นไง ไม่พูดไม่ต่อล้อต่อเถียงอะไรปกตินี่ด่าแล้วนะปกติจะด่าผมแล้วนะทำเลยดีกว่า
น่าเกลียดไม่รู้จักพูดอะไรก็ไม่รู้ อันดับแรกในการทำข้าวผัดสับปะรดเนี่ยเราก็ต้องหั่นสับปะรดซึ่งเราไม่เคยทำเพราะฉะนั้นเธอจะต้องหั่นให้มันได้ครึ่งหนึ่ง
คำถามคือมีสับปะรดอีกอันหนึ่งไหม
ไม่มี
ถามจริง
และสับปะรดอันเนี้ยจากอุตรดิตถ์อะตาเขาจะแบบตื้นใช่ไหมเขาเรียกตาตื้นปะ
ตาตื้นอย่างนี้ก็หลอกง่ายดิไปต่อเลยไปต่อเลยไปต่อเลย
เอาแบบตรงกลางด้วยนะตรงกลางนะตรงกลางนะตรงกลาง
อย่างเงี้ย ก็อย่ากดดันสิเนี่ยกูก็กลางแล้วเนี่ยเอายังไงยังไง
หั่นเฉาะลงไปหั่นครึ่งหนึ่ง เงียบเงียบเงียบมากเลย
กดดันมากเพราะมีอันเดียว
เลิศไม่ก็อันนึงมันก็ได้สองซีกเธอก็เลือกซีกที่สวยที่สุด
เปลี่ยนสับปะรดไม่ได้แต่เปลี่ยนมีดได้ไหม พี่มี่ระวังนะ
ปักลงไปก่อน
ภรรยาเก่งมากภรรยาเก่งจังเลยลูก
ก็ไม่ได้อยากจะหักหน้าผัวนะ
อีกนิดเดียวนิดเดียวโอ้โห เมียเก่งทุกอย่างเลยอะด่าก็เก่ง ขอให้พี่มี่ของเราสุขสำราญโอ้ย
เน่
คือเนี่ยจะดูเนี่ยความฉ่ำของเขาเนี่ยตรงเนี้ยรู้เลยว่าเวลากินเข้าไปแล้วอ่ะมันจะไม่บาดลิ้นแน่ๆไม่แบบไม่กัดอ่ะเดี๋ยวนะให้เขาทำให้แอร์ทำให้แอร์ทำบ้าง
ทำไมเธอจะทำอะไร
ไม่ก็ว่าอยู่หั่นไปแล้วไงไอทำอะไรที่มันสำเร็จสักอย่างหนึ่ง
ไม่มีเธอทำอะไรทำอะไร
นี่ไงฮะ
เวลาอย่างเงี้ยมันก็จะโยกเยกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรา
หั่นตูดหั่นตูดเคยเห็นอยู่
หั่น ให้มีรองอย่างนี้นะให้ขนานกันนะเธอจะทำใช่ไหมเธออย่าให้มันแบบลึกเข้ามานะแบบ
คือตอนแรกก็จะทำธรรมดาได้แหละไอ้นี่ก็กดดันอยู่นั่นแหละ
เข้าเนื้อปะ เอียงสุดๆแต่ได้อยู่ได้อยู่
คุณเข้าใจผิดว่ามันเอียงเราตั้งใจวันนี้เราถ่ายทำทางนี้เวลาคุณใส่ข้าวมันจะอย่างนี้
อ๋อ ตายแล้ว
มันเป็นความตั้งใจผมติ้งไว้แล้ว
หั่นสับปะรดเพื่อมุมกล้อง
ไม่คิดว่ามันเป็นความสามารถเฉพาะความเก่งของผัวที่คิดล้ำไปแล้วเหรอ
จะหั่นสับปะรดให้ได้ก่อน อย่าให้ทะลุนะ
อย่าให้เธอรู้อะไรอ่ะ
อย่าให้ทะลุกับไอ้เปลือกมันอะ อยากทำเองคันไม้คันมือมั้ย
มีข้างนึงอะทำไปเลย ระวังมือ ระวังกดดันไหมเวลามีคนแบบ
อย่าให้มันทะลุนะเดี๋ยวข้าวมัน
โอ๊ย
อันนี้หนึ่ง ก็คือเราจะใช้เนื้อสับปะรดผัดลงไปกับข้าว
ลงไปผัดด้วย ระวังนิ้วมันนี่เป็นห่วงอย่างเลยอ่ะลูก
ชิมดิว่าอร่อยไหม เป็น
โคตรหวานเลยอ่ะ
หรอ
อร่อยมากเลยอ่ะ
เธอหั่นสับปะรดเป็นแบบที่เราจะใช้ในข้าวผัดไหมหั่นเป็นแบบลูกเต๋าไหม
ไม่ได้กินสับปะรดแบบนี้นานมากแล้วอ่ะ
พี่ซีชอบกินสับปะรดมาก
ชอบกินมาก ผมคนชอบกินสับปะรดมากเลยส่วนเมียผมคือไม่ค่อยชอบกินสับปะรดแล้วบางคนน่ะชอบกินแกนสับปะรด
จริงเหรอ
กรอบๆนะ
จริงเหรอกินได้เหรอ
แล้วมี เนี่ยไอ้แกนเนี่ยมันกรอบๆแล้วมันไม่หวานมากแต่เราต้องควักทั้งหมดนั้นเลยนะพี่มี่
เหรอ ใช่ใช่ใช่
สวยงามพอเราควักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็อาจจะไม่ต้องเรียบมากนะผมว่ามันก็ประมาณนึงอ่ะทีนี้ตัวสับปะรดตัวนี้เราก็จะหั่นเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ในการผัดกับข้าวผัดสับปะรดอ่ะพี่มี่หั่นแค่ไหน
เป็นลูกเต๋าเนาะ
เต๋าเล็กๆหรือยังไง
ให้มันแบบพอดีคำกินแล้วงุ้งงี้งุ้งงี้จริงๆบางคนก็เอาแบบเอาไปย่างเนาะเอาไปย่างมันก็จะได้แบบความหอมเดี๋ยวเราจะซับเขาหน่อยนะเวลาใส่ข้าวลงไปมันจะได้ไม่แฉะ ซับนางหน่อยเอาแกนด้วยเหรอไม่เอาสิ
ไม่รู้ว่าไหนแกนอันไหนเนื้อ
นี่แกนเนี่ยเอามาเนี่ย
เพลงเกาหลีต้องมาแล้วนะตอนนี้เพลงเกาหลีมาแล้ว
You are my everything.
เนี่ยแล้วเนี้ยมันโคตรฉ่ำเลยมันหวานเจี๊ยบเลยอ่ะก็อิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวดูเทปหน้าแล้วกัน อ่ะโอเคครับมาคราวนี้เราจะเข้าสู่ขั้นตอนของการผัดข้าวกับกุ้งกุ้งพี่มี่ก็จะอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่
อ่ะโอเค
จริงๆเขาจะใช้มะม่วงหิมพานต์ใช่ไหมแต่อันเนี้ยเราก็อยากจะแบบใช้สินค้าของ
หิมพานต์ใช่
GI ด้วย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ถั่วลายเสือ จากจังหวัดแม่ฮ่องสอนลักษณะเขาจะแบบเปลือกบางลายบนเปลือกเป็นร่องลึกชัดมากเหมือนลายเสือข้างในเนี่ยเมล็ดเขาจะเป็นสีขาวๆเนื้อสัมผัสเขาก็จะกรอบรสชาติหวานมันปนเค็มอ่อนๆอร่อยผลิตแล้วก็แปรรูปในเขตพื้นที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอปางมะผ้าอำเภอขุนยวมและอำเภอปายของจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
เหมาะกับยูเลยนะ
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็เรากลับแก้มไง
จริงจริงจริง
หอมดี คั่วนี่ก็ไม่ต้องนานมากก็แค่ประมาณว่าแบบลงไปให้มัน
มันกรอบๆหอมๆ
มีกลิ่นอ่ะ ก็คั่วไปเรื่อยๆนะครับอ่ะได้แล้วตามนี้แหละ
อันนั้นใส่นี่นะ เก่งต่อไปทอดกุนเชียง บางคนก็ใส่กุนเชียงบางคนก็ไม่ใส่ บางคนก็ใส่ลูกเกดบ้านเราไม่ชอบกินลูกเกดเลยไม่ใส่
ถามจริงพี่มี่เคยกินข้าวผัดสับปะรดสักครั้งในชีวิตป่ะ
ไม่เคยเลย
เห็นไหมแล้ววันนี้จะเป็นครั้งแรกที่พี่มี่ได้กินข้าวผัดสับปะรดกุนเชียงนี้ก็แค่แบบพอให้เขาแบบกลิ่นหอมๆขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวก็เอาขึ้นได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปผัดต่อในข้าวผัดอยู่แล้ว
น้ำมันนะคะแล้วก็ กระเทียมศรีสะเกษศรีสะเกษติดกับเขมร
คืออะไร
ไม่เคยฟังหรอตอนเด็กๆอ่ะมีเพื่อนมาจากศรีสะเกษใช่ป่ะแล้วเขาก็เป็นแบบคนที่มาเข้าห้องเรียนแบบหลังคนอื่นเขาแล้วเขาก็เป็นเด็กศรีสะเกษแล้วเขาก็จะแบบศรีสะเกษติดกับเขมรอย่างเงี้ย
มีเบอร์โทรเพื่อนคนนี้ป่ะ
คือหัวหอมเนี่ยเราก็ผัดเขาไปจนแบบสีเขาจะใสๆหน่อยเขาก็จะคลายน้ำตาลแบบความหวานจากหัวหอม
เขาจะมีความหวาน
แล้วก็
เฮ้ย
กระเทียม
นี่เปิดแก๊สอยู่เนี่ยอ๋อ
เฮ้ยอะไร เปิดอันเบา
หอมมากเลยเวลากระเทียมอันนี้คือเราจะไม่ได้ล้างกระทะเลยนะเพราะงั้นแปลว่ากลิ่นทั้งหมดทั้งมวลมันจะอยู่ในนี้หมดเลย
อ่ะ โอเคฉันจะเอาแครอทลงไปเลยเนาะมันจะได้แบบ
ใช่กับแครอทก็
เดี๋ยวมันแข็ง เดี๋ยวแข็งเกินไป
ฉะนั้นถ้าสมมติว่าใส่แครอทอ่ะอาจจะต้องแบบให้แครอทลงไปพอมัน
แต่เราก็อยากได้ความกรุบ
แหลงขุงอ่ะ
แข็ง
มันจะแบบหงุดหงิด
ทำไมอ่ะก็ได้ความกรุบไงก็ไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบ
แล้วเราออกไหม
ไม่ชอบอยู่อ่ะ เขารักแมนนี่เขาจะชอบแมนนี่ได้ไงลูก
แล้วเดี๋ยวเราจะเอากุ้งลงแล้วนะ
กุ้งก้ามกรามบางแพจังหวัดราชบุรีอันนี้คือเด็ดมากคือกุ้งก้ามกรามที่เพาะเลี้ยงและก็ผลิตในพื้นที่3อำเภอด้วยกันได้แก่อำเภอบางแพอำเภอโพธารามแล้วก็อำเภอดำเนินสะดวกมีเปลือกสีน้ำเงินมันเงากล้ามของเขาเนี่ยมีสีน้ำเงินหรือสีครามปนทองเนื้อแน่นปึกมีรสหวานมันกุ้งเยอะมากแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับ ไม่มีน้ำมันเลยนะ นิดเดียวพอโอ้เยอะ
มันกุ้งน่ากินมาก
ใส่เถอะ
My God My God My God
รู้แล้ว เป็นไงเสียงดังขู่เลยขู่ซะเลย
หอมเนาะอยากให้ทุกคนแบบได้กลิ่นมันแบบโอ้
ฮะ นั่นแหละ ซึ่งกุ้งนี้ต้องสุกมากไหมพี่มี่เพราะเราต้องเอาไปผัดต่อเนาะแค่จีๆเขา
เอาลงไปผัดนั่นแหละ
หอมจริงเลยอ่ะ
นี่ยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ
เราหยุดแค่นี้ไหม
กินแค่นี้เหรอ แล้วสับปะรดฉันอยู่ไหนล่ะเดี๋ยวฉันขอเอาเกลือลงไปตรงที่มันเป็นกุ้งนิดนึงนะ
ได้เลยเกลือกับกุ้งเนี่ยคู่กันรสชาติเขาก็จะแบบขึ้นมาอีก
แล้วก็จะใส่พริกไทยนิดนึง
พริกอีกทีหนึ่งแล้วขึ้นเลยพี่มี่ สีสวยเลยนะ แล้วนี่เนี่ยเราคือนี่เรามีความเป็นมันกุ้งอยู่ข้างในนี้ด้วยอ่ะ
มันกุ้งน่ากินมาก โอเคเดี๋ยวเราจะใส่ไข่นะครับ
ครับผม แล้วก็มีเปลือกหล่นลงไปด้วยนะครับ
เธออย่าไปบอกเขาสิมันดูไม่เท่
สุดยอดคือไม่รู้จะโชว์ใครก็ไม่รู้ตีเลยนะพี่มี่
ตีเธอ ตีปาก
ด้วย ด้วยส้นตีนด้วย
เธออย่าให้ไข่เละมากอย่าให้ไข่มันเป็นก้อนๆเธอต้องให้ร้อยมันเซ็ตตัวก่อนหยุดหยุดหยุด
ถ้าไข่เป็นก้อนๆก็ไม่ใช่ไข่ไก่แล้วล่ะ
อ่ะเธอดูแครอทเธอนิ่มไหมเหมือนคนแก่กินเลยอ่ะไม่ต้องเคี้ยวอะไรเลย คืออมเข้าไปปุ๊บหายไปเลยโอ้ยอยากได้แครอทแครอทแครอท
แครอท คนใต้เอ้ากิวลูกขึง ที่แท้คนใต้เหรอวะนี่แครอท <laughs> โอเคตอนนี้เหมือนได้แล้วสีกำลังดีเลยนะเดี๋ยวก็เอาข้าวซึ่งข้าวพี่มี่จะบอกว่าข้าวนี้คือยังไงถ้าจะผัดข้าวให้มันดี
ข้าวเนี่ยเราหุงไว้แล้วเพื่อที่จะแบบเอาไปใส่ตู้เย็นให้มันเป็นเม็ดเม็ดเวลาผัดออกมามันจะได้แบบ ข้าวหอมมะลิอุบลราชธานี
ดียังไง
ข้าวเขาจะแบบนุ่มกลิ่นหอมแล้วก็แบบเรียวยาวอย่างเงี้ย
คือเขาอาจจะมีความ
ผัดไปด้วยค่ะ
เหนียวเขาจะมีแบบปนยาข้าวเหนียวอย่างนั้นข้าวของจังหวัด เนี้ยคือร้อนมากตอนนี้ในกระทะเนี่ยคือข้าวเนี้ยเขาจะมีความนุ่มความหอมแล้วก็ ความขาวยาวเรียวของเขาอะ
เปลี่ยนตะหลิวได้ไหม
เวลามาผัดเป็นข้าวผัดเนี่ยมันจะอร่อยมาก
เราใส่น้ำมันหอย
อันนี้น้ำมันหอยเหรอ
ไม่ใช่จริงๆใส่น้ำมันหอยแต่อันเนี้ยเป็นฝาเขียว
อันนี้ฝาเขียวเพราะเราไม่มีจริงก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้แล้วแต่ฝาเขียวใส่
แล้วก็ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่ผงกะหรี่คืออยาก
อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะ
คือเพื่อสีสันด้วยแล้วก็กลิ่นแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะนิดนึง
ความหอม แล้วเราใส่สับปะรดเมื่อไหร่อ่ะ
นี่ไงจะใส่ตอนหลังเพราะว่าเดี๋ยวมันเละ
อ๋อ
ใส่กุนเชียง
เย้
ใส่กุนเชียงใหญ่
โหรสชาติจะต้องแบบ รสชาติจะต้องแบบกลมกล่อมแน่ๆเลย
ใส่ถั่ว
โอเค
ใหญ่
เป็นอะไรเนี่ย
เนยพริกไทยหน่อย ใส่กุ้งก่อนหรือว่าสับปะรดก่อน
ใส่กุ้งก่อนเพราะว่ากุ้งมันยังไม่สุก
อย่าเละนะ เนี่ยเราใส่มัน
ราดลงไปเลยราดลงไปเลย
ชอบใช่ไหม
ใช่ อันนี้ถ้าเกิดจะแบบกะเวลาก็คือกะเวลากุ้งเพราะด้วยความที่กุ้งบางที่เนี่ยเขาก็จะหั่นเล็กๆมันจะสุกเร็วอาจจะแบบถ้าเกิดกุ้งมันนานไปเนี่ยมันจะไม่อร่อยมันจะแข็งอ่ะพี่มี่สับปะรดมาเลยครับ
อุ้ยน่ากินมากอะ
ใช้เวลากับน้องได้นะโดยเฉพาะสับปะรดนี่คือสับปะรดอะไรนะสับปะรดห้วยมุ่น
สับปะรดห้วยมุ่น
น้ำเขาจะเยอะ
แต่อร่อยจริง
ผมว่าอันเนี้ยรสชาติน่าจะครบ
เอาหอมลงนะ
ครับ อ่ะ
พอไหมคะ
ตักใส่ครับ
แกะ
เย
เสร็จแล้วค่ะ
้ ข้าวผัดสับปะรดครั้งแรกของคุณเอมิกาเข้าครัวนะฮะก็ถือว่าเฉียบและที่สำคัญวันนี้เราเลือกวัตถุดิบจากภูมิศาสตร์ด้วยถือว่าเจ๋งมากนะชิมกันดีกว่า
โอ้ย โอ้ร้อนร้อน
ตอนนี้คือความหอม ความหวาน ความฉ่ำของสับปะรดอะไรทุกอย่างมันเป็น combination ที่มันไปทิศทางเดียวกันโคตรอร่อยบอกเลยไม่น่าเชื่อว่าเราจะทำได้อะ
ถึงจะตีกันก็ออกมาดีนะ
ตอนแรกเป็นห่วงด้วยรู้ป่าวว่าเมียผมมันไม่กินสับปะรดแต่ว่าอันนี้กินได้ใช่ไหม
กินได้กินได้อร่อยเลย
ผมว่านะส่วนหนึ่งเลยฝีมือไม่เท่าไหร่แต่วัตถุดิบมาอันดับหนึ่งเลยแล้วฉันจะทำยังไงอ่ะฉันจะได้วัตถุดิบ
อยากได้วัตถุดิบนี้
แบบที่บ่งชี้ถึงภูมิศาสตร์ยังไงสัญลักษณ์นี้เลยครับ GI
Geographical Indication นี่ค่ะ
ถูก
ถ้าใครอยากจะอุดหนุนเกษตรกรนะคะ แล้วก็ผู้ประกอบการ GI ไทย โดยสามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป เช่น Tops ตลาดจริงใจ Farmers Market และแพลตฟอร์ม Born Thailand เป็นต้นค่ะ
และแหล่งผลิตสินค้าได้โดยตรงนะครับปัจจุบันมีสินค้ามากกว่า200รายการด้วยกันสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับ www.ipthailand.go.th หรือโทรไปที่เบอร์1368นะครับ โอเคขอบคุณมากครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับฝากไปด้วยฮะกับเอมิกาเข้าครัวครับ
ข้าวผัดสับปะรด